ตอนนี้เราก็นะครับถึงที่สำนักงานเกษตรจังหวัดแล้วนะครับ แล้วก็ให้มาที่กลุ่มอารักขาพันธุ์พืชนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตแตงโมอินทรีย์นะครับ อายุ สาม เดือนหลังผสมเกสร ขนาดก็จะได้ไซส์ประมาณนี้นะครับ นี่คือต้นที่เขาสมบูรณ์นะครับ ต้นอื่นก็นะครับ ก็เล็กลงมานะครับไล่เลี่ยกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะทีเนี้ยนะครับจากคลิปก่อนที่ได้นำเสนอไปนะครับ ก็คือแปลงเกษตรของเราแปลงเนี้ยนะครับโดนปัญหาในเรื่องของ เพลี้ยอ่อนบุกทำลายเนี่ยนะครับ บางต้นถึงขั้นได้ถอนทิ้งเลยนะครับ แม้กระทั่งต้นอ่อนที่ลงไปนะครับ โดนเข้าทำลายเนี่ยนะครับ ใบหงิกงอเข้านะครับ ก็คือสร้างความ เสียหายให้กับเราอย่างมากนะครับ ถ้าเราจัดการกับปัญหาตรงนี้ไม่ได้ การเกษตรของเราการทำเกษตรอินทรีย์ก็ไปต่อได้ยากนะครับ เดี๋ยวจะพาดูโรคก่อนแล้วก็แนวทางในการแก้ไขนะครับ แปลงนี้นะครับสรุปว่า ปัญหาที่พบจากการปลูกครั้งนี้นะครับ จะเป็นปัญหาในเรื่องของเพลี้ยไฟ ไรแดงนะครับ นี่ฮะใบเหลืองไหม้เข้านะครับ และในที่สุดมันจะไหม้แบบนี้ครับ จบข่าวเลยนะครับ การเจริญเติบโตหยุดชะงัก นะครับ นี่คือ ผลของ เพลี้ยไฟนะครับ จากการสอบถาม พี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนะครับ ท่าน ก็ให้ได้คำให้คำแนะนำมา ค่อนข้างเยอะนะครับ มีทั้งตัวยาที่ใช้นะครับ โรคพืชว่าเป็นโรคอะไรนะครับแต่ว่าเราอินทรีย์นะครับ เราก็ต้องใช้วิธีการจัดการแบบอินทรีย์นะครับ อันนี้คือเพลี้ยไฟนะครับ เพลี้ยไฟไรแดงต่อมานะครับ เพลี้ยอ่อน เดี๋ยวจะพาไปดูชัดๆนะครับ นี่ครับ เปิดใต้ท้องใบขึ้นมาครับ นี่นะครับ ทั้งเพลี้ยอ่อนทั้งแมลงวีนะครับ ต้นนี้เป็นต้นแรกนะครับที่ที่เจอนะครับ เป็นหนักมากลามไปยังต้นข้างๆครับ ต้นหนึ่งที่เอ่อที่เป็นเนี่ยนะครับ ผลของเขาเนี่ยหยุดชะงักเลยนะครับ ถ้าเป็นหนักหยุดชะงักเพราะว่าเขาจะไปเจาะกินน้ำเลี้ยงของพืชเรานะครับ นี่ครับ ลักษณะใบเนี่ยเหนียวเลยนะครับ นี่คือเพลี้ยอ่อนนะครับ แล้วก็ลามไปยัง พืชแปลงข้างๆ ดูใต้ท้องใบนะครับ นี่ครับ แต่ว่ายังไม่เยอะมากนะครับ ถ้าเขาเป็นเริ่มเยอะนะครับ ใบจะหงิกงอเข้าแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่คือโดน ทำลายแล้วนะครับ ส่วน ที่ปลูกไปรุ่นที่สองนะครับเนี่ยถ้าเข้าโดนปุ๊บใบจะหงิกงอเข้านะครับข้างใต้ใบไม่ต้อง ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับเนี่ยเพลี้ยอ่อนนะครับ เต็มเลยนะครับ เนาะอันนี้คือปัญหาที่พบนะครับเดี๋ยวจะมา นำเสนอวิธีการแนวทางในการแก้ไขนะครับ ต้นที่เขาอาอาจจะยังไม่โดนนะครับ แต่คิดว่าอาจจะโดนในไม่ช้านี้ถ้าเราไม่จัดการนะครับ ตรงนี้เขาไม่โดนนะครับแต่ก็จะสวยนะครับการเจริญเติบโตก็โอเคนะครับ อ่าทีนี้นะครับในการจัดการกับปัญหาในเรื่องของเพลี้ยครับ อ่าพวกแมลงปากดูดเนาะครับพวกเพลี้ยไฟลายแดงพวกเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งนะครับ อ่าสำหรับส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่ามีอยู่สองวิธีการนะครับวิธีการแรก อ่าจริงๆนะครับเราไม่ต้องให้มันรอให้มันเป็นหนักขนาดนี้ถึงต้องใช้นะครับเราอาจจะป้องกันตั้งแต่ตอนปลูกแรกๆตอนที่เขายังไม่เป็นนะครับป้องกันไว้ก่อนเลยจะดีที่สุดนะแต่ว่าตรงเนี้ย ก็ด้วยความที่เราอาจจะยังไม่มีความพร้อมยังไม่มีประสบการณ์นะครับก็เลยปัญหาที่เกิดขึ้นมันหนักเกินไปบางทีมันแก้ไขได้ยากนะครับแต่ว่าก็คืออ่ะประสบการณ์นะครับ ในการจัดการกับปัญหาในเรื่องของแมลงปากดูดนะครับก็จะมีอยู่สองวิธีวิธีแรกเราจะอาศัยเป็น น้ำหมักที่ได้จากสารอนินทรีย์คือได้จากสารที่ไม่มีชีวิต นะครับ ก็คือน้ำหมักไล่แมลงจากเหล้าขาวน้ำส้มสายชูยาเส้นพริกหรือว่าพืชที่ให้กลิ่นฉุนน้ำส้มควันไม้นะครับพวกนี้ก็สามารถใช้ในการป้องกันได้นะครับสองก็คือนะครับจะเป็น ใช้เป็นสารที่มาจากที่เป็นอินทรีย์นะครับหรือว่าเป็นสารชีวพันธุ์ก็คือพวกเชื้อรานะครับที่ เขามาจัดการกับปัญหานี้โดยตรงนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับเชื้อรา ที่ ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และก็สัตว์นะครับเขาจะเข้าทำลายเฉพาะแมลงปากดูดแล้วก็แมลงปีกแข็งที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปนะครับณปัจจุบันนะครับก็คือจะเป็นบิวเรียกับเมทาเรเซียมนะครับ เท่าที่ผมรู้จักนะครับทีเนี้ย ถ้าเราอยู่ในโรงเรือนใช่ไหมครับพวกแมลงปีกแข็งก็จะลดประชากรลงไปก็คืออาจจะเข้ามาได้บ้างแต่ก็ไม่เยอะนะครับแต่ที่เป็นปัญหาก็คือแมลงปากดูดแหละครับก็ตัวเล็กๆเข้ามาตามไอ้ตะข่ายไอ้ตามมุ้งตะข่ายของเราได้นะครับ บิวเลียเนี่ยนะครับจะเป็นเชื้อรา สีขาวนะครับจะสร้างสปอร์ออกมาพอสปอร์เขาเนี่ยไปโดนผิว ของแมลงปากดูดพวกเพลี้ยต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็จะแทงลงไปนะครับทะลุผ่านผิวลงไปนะครับไปสร้างเส้นใยข้างใน พวกเพลี้ยก็จะค่อยๆเริ่มตายนะครับ อ่าค่อยๆเริ่มตายลงทีเนี้ยนะครับ อ่าบางทีจะเกิดอาการเบื่ออาหารนะครับพอเขาเริ่มตายปุ๊บนะครับเขาก็จะสร้างสปอร์เนี่ยออกมาหุ้ม หุ้มของอ่าตัวของเพลี้ยเลยนะครับแล้วก็สร้างสปอร์ทะลุออกมาข้างนอก ของตัวเพลี้ยแล้วก็สปอร์ก็จะ ปลิวไป ยังบริเวณนั้นนะครับพอไปโดนตัวอื่นมันก็จะ เข้าไปทำลายเพลี้ยตัวอื่นนะครับก็จะเป็นการขยายวงกว้างนี่คือหลักการทำงานคร่าวๆของบิวเรียนะครับ ทีเนี้ยบิวเรียเนี่ยนะครับ เราก็สามารถนะครับสั่งซื้อก็ได้ แต่มันราคาค่อนข้างแพงและเราก็ไม่มั่นใจว่าหัวเชื้อเนี่ยบริสุทธิ์ไหมนะครับและก็ขอฟรีได้ด้วยครับนะครับในการขอฟรีเนี่ยนะครับเราก็สามารถไปติดต่อขอรับได้ที่นะครับสำนักงานเกษตรของอำเภอหรือของจังหวัดขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยสะดวกไปรับได้ที่ไหนนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับหลักในการขอรับคือเราจำเป็นที่จะต้องโทรประสานงานก่อนหลักการง่ายๆเลยครับเราก็พิมพ์ชื่อเราก็พิมพ์ชื่อสำนักงานที่เราต้องการจะไปอย่างเช่นสำนักงานเกษตร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเขามีเบอร์โทรให้แล้วก็ลองโทรไปประสานก่อน เจ้าหน้าที่ก็จะเช็คให้ว่ามีของไหมนะครับ ถ้ามีของก็นัดวันไปรับเราก็ไปรับมานะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้ไปรับมานะครับก็ได้หัวเชื้อมาสองขวดนะครับที่เป็นบิวเรียแล้วก็ ที่เป็นไตรโคเดอร์มาอีกสองขวดนะครับก็จะมีคู่มือการใช้งานให้เรียบร้อยนะครับฟรีไม่ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้เป็นแนวทางในการจัดการกับปัญหา ที่เราเจอตอนนี้นะครับสรุปว่ามีสองวิธีนะครับในมุมมองของผมนะครับวิธีแรกเป็นวิธีที่เราใช้สารที่ไม่มีชีวิตก็คือน้ำหมักไล่แมลงต่างๆนะครับก็สามารถใช้ได้แต่ว่า ทางที่ดีก็ต้องป้องกันตั้งแต่ที่เขายังไม่ได้ระบาดหนักนะครับสองก็คือเป็นใช้จากสารชีวพันธุ์นะครับ เราก็ ก็คือเป็นพวกบิวเรียกับเปทาริเซียมนะครับ เราก็ ทางที่ดีก็ใช้ตอนที่ยังไม่ระบาดเช่นกันนะครับคือใช้ป้องกันไปก่อนถ้ามันเป็นหนักแบบเนี้ยถ้ามาใช้อาจจะอาจจะแก้ไขได้ยากนะครับอ่าเป็นแนวทางในการแก้ไขนะครับเดี๋ยวขั้นตอนการทำนะครับรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมจะพยายามนำเสนอเรื่อยๆผ่านช่องทางนี้นะครับเป็นการศึกษาให้กับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจการทำเกษตรอินทรีย์นะครับในการทำเกษตรแบบ เพื่อกินเองหรือว่าเพื่อเป็นอาชีพก็ อ่าก็จะพยายามนำเสนอให้ให้หลากหลายให้ครบทุกแง่มุมนะครับ เนาะอันนี้เป็นมาอัปเดตสวนให้ชมเฉยๆนะครับว่าปัจจุบันสวนแตงโมของเราเนี่ยเป็นยังไงเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ บางทีการที่เราวาดวาดวาดไอ้ความฝันไว้ อ่าอีกแบบหนึ่งผลออกมาอาจจะไม่ได้เป็นไปตามนั้นนะครับเราก็เจอปัญหาต่างๆมากมายก็ค่อยปรับแก้กันไปครับ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามมาจนถึงณปัจจุบันนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ